สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้เราตื่นแต่เช้ามาฟังเสียงนาฬิกาปลุกธรรมชาติกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนตามชนบทคงจะชินกับบรรยากาศแบบนี้กันแล้ว เพราะตั้งแต่จำความได้ เจ้าบ้านเองก็ได้ยินเสียงนี้จนชินหู และรู้สึกว่าเพลิดเพลินและมีความสุขกับเสียงนี้ทุกครั้งที่ได้ยินค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขจากการดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ได้เวลาออกทำมาหากินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำงานตลอดทั้งวันนะคะ ส่วนใครที่ทำงานอยู่กับบ้านก็ขอให้มีความสุขกับงานที่รับผิดชอบค่ะ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย